แม่งวิวแบบอลังการมากเลยเหรอ สุดยอดอะ เราคิดไม่ผิดจริงๆที่มา แต่กูว่าตรงนั้นอะ ซาเล้งลอย
หนึ่ง สอง สาม แชะ
ดูเหมือนว่าแผนการในวันนี้ของเราเนี่ยคือการหาสถานที่ท่องเที่ยวสักที่ที่เราจะสามารถพาย3ล้อคันนี้เนี่ยไปนอนกลางเต็นท์ชิลๆดูหมอกไหลไปไหลมาในตอนเช้าซึ่งดูเหมือนว่าที่กลางเต็นท์ที่ว่าเนี่ยคงจะอยู่ไม่ห่างจากบ้านในหลอมากนักถ้าไม่ได้ขับ3ล้อไปนะ
เอาจริงๆนะไปแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเที่ยวพีคที่สุดก็คือไม่คิดว่า มันจะต้องไปนอนวัดแบบนั้นเว้ย
รู้
ฉลองปีใหม่อะ รู้แล้ว นี่เว้ย เขาเพิ่งเผาศพเสร็จ แล้วเขาเอา กระดูกไป ทำพิธีแล้วก็จุดพลุ อันนี้เรื่องจริง ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลา 4:11 นนะครับผมพระเริ่มทำวัดเช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เอาช่วงเวลานี้มาเก็บเต็นท์แล้วก็เตรียมตัวเดินทางต่อนะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน ว่าวันนี้เราจะได้ภาพสวยๆมาไหมฮะ ไปเก็บเต็นท์ครับ
ไม่อยากเก็บแล้ว
ต่อมา
ดูดิฝน เราจะไปยิงเหรอ
เฮ้ย ต่อไปให้สุดมาขนาดนี้แล้ว
มาขนาดนี้แล้วนะ
ใช่
เราต้องไปให้สุด
ไปให้สุด หยุดที่คำว่ารถยางรั่ว
คือถ้าทริปนี้จบได้กูว่า น่าจะบรรลุเป้าหมาย ที่ที่มาเนี่ย
เอาจริงเป้าหมายที่มานี่คืออะไรวะ
คือไม่รู้อะว่ากูมาทำไม ติดหรือเปล่าวะโดนฝนเฮ้ยติดวะ
กลับไหมครับ
<laughs> ให้กูวิ่งไปใช่ไหม ไป
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังถนนหมายเลข 2201
จากการเดินทางในเมื่อวานกับจุดหมายปลายทางที่เราปักไว้แต่ก็ดันไปไม่ถึงวันนี้ในตอนเช้าเราก็เลยเลือกที่จะฝ่าสายฝนออกมาในเวลาตี 4และก็หวังว่าจะไปทันพระอาทิตย์ขึ้นที่ปลายทางพอดี
ว่าไปแล้วทริปที่เราไปมันก็โคตรดันทุรังอะเนาะมันก็เกินไปอะมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น <laughs> มันควรจะดีกว่านี้
นี่มันใกล้ฝั่งแล้วนี่หว่า แม่งวิวแบบอลังการมากเลยเหรอ สุดยอดอะ เราคิดไม่ผิดจริงๆที่มา ดูดิเขานู้น หัวจ๋า
สุดจัด
แต่เห็นหมอกตรงนี้ก็ยังไม่สุดเท่าแบบ ขับขึ้นมาเมื่อกี้ได้นะ
เออแต่ขับขึ้นมาเมื่อกี้แม่งวิวดีจริงด้วยความที่เราเพิ่งมาถึงแล้วมันด้วยความที่มันยังเช้าไง อันนี้มันก็เริ่มจะ
จางแล้ว
เท่าไหร่เริ่มจะจางแล้วนี่6:55
แต่มันอยู่ข้างบนไง ผมดูตรงนู้นเนี่ยยังหนาอยู่เลย
เหมือนเพิ่งขึ้นเนาะตรงนู้นเนาะ
เออ
ข้างล่างตรงนั้นมันเป็นน้ำไงมันเลยแบบ
หมอกมันกดต่ำอ่ะ
น่าจะ แรงกดต่ำ
แต่กูว่าตรงนั้นอ่ะ ซาเล้งลอย
มึงเป็นคนเนี่ยรั้นชิบหายเลยแบบกูบอกว่าไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้ไปน่ะเนี่ยตรงนี้สวยตรงนี้สวยขึ้นไปโอ้โหแบบมึงไม่คิดถามกูเลยว่ากูไปกับมึงได้ไหม เสียงน้ำแรงมากครับน่าจะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับผมก็เลยแบบมีน้ำป่าไหลหลาก แต่ไม่น่าจะเยอะมากเดี๋ยวลงไปดูว่ามันจะขนาดไหน เจอแล้วทุกคนมันเป็น คล้ายๆน้ำตกนะครับผมเป็นน้ำตกกูปรี พญากูปรีนะน้ำตกพญากูปรีนะครับก็จะคล้ายๆประมาณนี้
ทำไมคุณเก๊กจังเลยครับ
ไอ้ยี่หายดูว่าถ่ายรูปให้กู ทางขึ้นมาอย่างเสียวอะ ถ้าเป็นรถใหญ่คือไม่เสียวหรอกแต่อันนี้มันด้วยความที่มันเป็นซาเล้งไง
ผมเห็นมันมีรั้วของ
เราจะเข้าไปในรั้วมันจะอ้อมรั้วไปเลย จะมี
เลาะข้ามข้างรั้วใช่ไหม
ผมเห็นอยู่ครับเป็นทางลูกรังเล็กๆใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละ
ทางมันแบบนี้แหละเนอะแต่เล็ก
แต่กลัวว่าเป็นทางของเขาไงครับเลยไม่กล้าเข้าไป
แต่อย่าเข้าไปในบริเวณเขาทางนั้นทางที่สาธารณะนะ
แล้วไปอยู่ตรงไอ้เกาะตรงกลาง
นั่นมันจะมีอ้อมจะมีถนนไปเดี๋ยวก็เจอเองแหละไปตามเส้นถนน
ตรงนั้นสวยมากเลยนะ
ไปดูก่อนโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับตา
จากการหลุด Navigator นำทางในเช้านี้ ก็ทำให้เราได้พบเจอเส้นทางใหม่ ที่ดูเหมือนว่าจะพาเราไป ยังที่ไหนสักที่นะ
ไอ้ตัวมันทางนี้
ใช่ทางเนี้ย
จากถนนลูกรังก็ถูกเปลี่ยนเป็นถนนลาดยางเฮ้ยไม่ใช่ ถนนดินเฉยเลย ดูเหมือนว่าเส้นทางที่ลุงได้แนะนำในเมื่อเช้าเนี่ยจะพาผมเข้าสวนยางใครก็ไม่รู้ แต่ ก็น่าจะมาถูกทางแล้วแหละ หรือเปล่า และหลุมข้างหน้าเนี่ยก็คงเป็นอุปสรรค เล็กน้อย ลุงบอกว่า3ล้อน่าจะไหว
แต่รองเท้าตก
รองเท้ากูอีกแล้วไอ้สัส
รองเท้ามึงอะ
หลังที่3ล้อคันนี้เนี่ยหลบหลุมใหญ่มาได้ก็กลับสู่เส้นทางดินอีกเช่นเคยและดูเหมือนว่ารถก่อนหน้าเราเนี่ยจะเป็นรถไถนะก็เลยทำให้ทางเนี่ยเละใช้ได้เลย
ได้แล้วสบาย
ชิบหาย ขวาไป
ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยถ้าผมมาคนเดียวก็คงมาไม่ถึงจุดนี้หรอกคงจะวกกลับตั้งแต่เจอหลุมข้างหน้าแล้วแต่วันนี้เรามีคนช่วยเข็นรถไง เลยมาถึงนี่
เชโดทุกคนเกาะกลางน้ำครับผม
มาได้ไงวะ
เฮ้ย
มาถึงว่า กูจะบอกว่าถ้าเราแบบเจอคนไปเรื่อยๆเฮ้ยตรงนู้นสวยตรงนี้สวยตรงนู้นสวย
เราไม่ถึงบ้านสักที
คือมึงไม่ถึงบ้านอะวันนี้
เมื่อกี้เขาบอกมาว่ามันมีทางขึ้น ไปยังข้างบนครับแล้วข้างบนจะเป็นลาน กว้างๆสวยมากแล้วถ่ายเห็นวิวทั้งหมด
เออ
คือเราไม่เชื่อเราต้องมาทดสอบครับ
ทดสอบ
ต้องมาพิสูจน์ต้องมาพิสูจน์ไม่ใช่ทางคนขึ้นนะเป็นทางควายขึ้น
เออ ดูตีนไฟ
จริง ควายขึ้นมาได้แล้วทุกคน
ไอ้ควายขึ้นมาได้ไงวะ เนี่ย
โอ้
เอา
เป็นลานกว้างนี่เหรอลานกว้างที่ว่า เฮ้ยฮะ
นี่ได้อยู่นี่ทางเดิน
เธอไปดูก่อน
เข้าได้ผ่านมา
มันเป็นยังไงทางนั้น เหรอ หลอกตัวกูอีกแล้วนี่
เสื้อตัวเดียวด้วย กูคิดว่ามึงเอาเสื้อเราเพิ่มเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนอะไรเลย
ที่กูบอกว่าเอาเสื้อไปเผื่อกูด้วยไม่เผื่อเลยนะ
ไม่ได้เผื่อ บอกว่า one trip ไง
one day trip ก็
one day trip
one day trip ก็ one ตัวทริปนะ
no change no change shoes
อยากใช้ชีวิตแบบนี้ ถ้าแบบมึงรู้ว่าตัวเองแบบใกล้จะตาย อีกไม่กี่วันนี่มึงทำอะไรวะ
ทำทุกอย่างที่มีความสุขอะ
feel ภาคเหนือเลยนะ
ใช่ feel ฟังเหนือจริง
น่ะผมมันขนลุกเลย ดูดิ
โคตรสวย
คือเดี๋ยวมึงฟังนะมันมีเสียงน้ำไหลลงมา แต่รถเราเสียงดัง
เสียงฝนไอ้สัตว์ไปที่ไปเถอะ
ไป วิ่ง
ไปละเจอกันกับ EP นี้หมดแล้วครับบ๊ายบาย
มันตามหลังมาแล้ว
อ๋อ ความชิบหายก็เพิ่มมาครับผมกูไม่รู้ว่าทางมันจะเป็นแบบนั้นไงก็ เห็นว่าเอ้ย ทางมันเละแค่ตรงข้างหน้าแล้วก็ตรงท้ายๆนิดนึง
นี่ดอก
ชิบหายแล้ว
เซอร์ไพรส์ what the fucker เลยเว้ยเฮ้ยอย่าให้น้ำเข้าหัวเทียนถ้าเข้าหัวเทียนนี่คือจบนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ลองบิดกูเข็น โปโปโลกู ไปรีบก่อนมันดับ ดับแล้ว มันจะไม่ติดเลยถ้ามันดับอ่ะ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ไปได้อยู่เกียร์ออกทางนี้เลย เดี๋ยวก็เสียไหม นี่บอส คือตอนนี้น้ำแบบ เข้ารองเท้าหมดแล้ว แล้วน้ำมันอะไรพอเปล่าวะ อีก2หลุม ไม่น่า ถ้ายิ่งหงายหลุมกว่านั้น ไป ฮะ เฮียยาวเลยอ่ะ คือแบบถ้าเราถอยกลับตั้งแต่แรกนะ
ความที่คนมันลงทุนลงแรงไปแล้วมันต้องไปให้สุดเลยไม่ใช่แบบเรามาอยู่ครึ่งๆกลางๆไม่ได้มันเสียเวลา
เออ เหี้ย มึงไปเดินเดินดูที่อีกไกลไหม
พักก่อน เดี๋ยวดูให้ เฮ้ย อีก3หลุมสุดท้าย อีก3ร่อง3ร่อง3ร่องยาว ถึงเลย คือที่มาทางนี้ก็คิดว่าดินมันแน่นนะรถไถนะ แต่มันเป็นหลุมอะ
เสียได้แม่งหนักกว่าเดิมอีก
คือร่องตรงนี้มันยาวเลยมันไม่มีทางละ ร่องตรงนี้1ร่องยาวแล้วก็ร่องกลางแล้วร่องสุดท้ายสั้น พอ ไปได้ไปเลย ไปสุดฝั่ง หมดแรงเลย ร่องสุดท้ายบิดไปเลยนะ รอดแล้ว โอ้ พักก่อนได้ไหม ดูแล้ว เป็นไงครับคุณหลอ
อยากกลับบ้าน ที่ได้กลับบ้านแบบนี้
มึงบอกอะไรมึงอยากเละๆอ่ะ ใส่รองเท้าสีขาวมาขึ้นเละ
จะกล้าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวปะเนี่ย
จ้า ต้องไปคืนเงินป้าด้วย เพราะเรากินไก่ไม่จ่ายตังค์ คือรถเราตอนเนี้ย ดีที่น้ำไม่ถึงหัวเทียนนะเมื่อกี้ ไม่งั้นดับนะ เกือบเฉียดอะ